สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเก็บเวลตั้งแต่1ถึง80 ในระยะเวลา 1-2 ชั่วโมง เวลาจะไวจะช้าขึ้นอยู่กับเกียร์ของคนดูนะครับขั้นแรกหลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับผมให้เรามารับ quest ที่ลุงคนนี้เลย แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล7นะครับผม พอเราถึงเลเวล7ปุ๊บให้เรามาทางขวามือตรงนี้ครับเราจะเห็นมอนตรงนี้ใช่ไหมให้เรามารับ quest ก่อนนะผมมารับ quest ตรงนี้ก่อนนะจากตรงนี้ครับผม NPC เสื้อสีน้ำเงินตรงนี้เลย พอรับ quest เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาตีตรงนี้นะผม โดยการที่เราจะตีตัวของริวคิ ตัวของปูแล้วก็ตัวของไนท์ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ พอเราตีทั้ง 3 ตัวเสร็จปุ๊บ เราก็กลับไปส่ง quest ที่เดิมครับผม กลับมาส่ง quest ตรงนี้ แล้วก็รับใหม่ แล้วก็ไปทำใหม่ วนๆๆอย่างเงี้ยครับผม จนกว่าเราจะเวล 20 ตรงนี้นะ พอเราเวล 15 ปุ๊บให้เรามาฟาร์มตัวของกระทิงด้วยเลยนะครับผม แล้วเราก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเลเวล 20 นะ พอเราเลเวล 20 เสร็จปุ๊บให้เราขยับมาตรงนี้ครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ EXP ขึ้นช้าที่สุดละ เพราะว่ามันตีได้ทีละตัวแล้วก็ ไม่มีตัว quest ให้รับเนาะ นี่นะผม ตัวตรงนี้เนี่ย ให้เราตีโอจานะครับ ตั้งแต่เลเวล 20 จนถึง 25 พอเราตีโอจาถึง 25 เสร็จปุ๊บ ให้เราขยับมาตีตัวกระเบนกับโอจาพร้อมกันนะผม จนกว่าเราจะเลเวล 30 พอเลเวล 30 เสร็จปุ๊บก็ให้ขยับมาตีตัวของหงกับตัวกระเบนอย่างนี้นะครับผม จนถึงเลเวล 35 พอเราผ่านเลเวล 35 มาปุ๊บ บอกเลยครับผม ต่อจากนี้ไปจะเป็นการฟาร์ม EXP ที่ขึ้นไวมากๆแล้ว ร้าน Bubbleshop ร้านค้าจำหน่าย ID เกม Roblox map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ใน map Anime Defender เขามีให้เลือกระหว่าง ID ไก่เลเวล 30 และ ID ไก่ Mythic ด้วยนะ และแบบอื่นๆอีกเพียบ และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass บริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย หากสนใจลองเข้ามารับชมได้เลย รวดเร็ว ปลอดภัย ต้องร้าน Bubbleshop พอเรา 35 ใช่ไหมครับผมให้เรามาตรงนี้นะฮะ ตามผมมาเลยนะ อย่างนี้ครับผม มาตรงนี้เลย เรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราตีตัวของ ม้าลายตัวนี้นะครับผม ม้าลายกับตัวของเนี่ยกิ้งก่าครับผมตรงนี้ 2 ตัวเนี้ยให้ตีไปพร้อมๆกันเลยฮะ จนกว่าเราจะเลเวล 40 พอ 40 เสร็จปุ๊บก็ให้มาฟาร์มตัวของเสือกับกระทิงนะครับผม 2 ตัวนี้พร้อมกัน จนกว่าจะเลเวล 45 พอ 45 เสร็จปุ๊บให้เราเปลี่ยนเลยครับผม เปลี่ยนมาตรงนี้ตามผมมาเลยนะ นี่ครับผม ตรงนี้เลย นี่นะฮะ ต้องเป็นจุดที่บอสเกิด 3 ตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดบอสไม่เกิด 3 ตัวอย่างนี้เนี่ย มันจะฟาร์มเวลช้าครับผม เราต้องหาเซิร์ฟหรืออะไรก็ตามที่ตรงเนี้ยบอสเกิด 3 ตัวอย่างนี้นะ ถ้าเราเจอบอสที่เกิด 3 ตัวอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามารับ quest ตรงนี้ครับผม ตรงคนนี้เลยนะ รับ quest เสร็จปุ๊บตีตัวของ กาเซลกับตัวของริวงะ 2 ตัวนี้นะครับ พอตีเสร็จปุ๊บมันจะได้ส่ง quest แล้วก็ส่งอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมจนกว่าเราจะเลเวล 80 แค่นี้เลยฮะแล้วบอกเลยว่าพอเรา 45 แล้วเรามารับตรงนี้ปุ๊บอะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ 80 แล้วครับผม มันจะเวลยากแค่ช่วง 1-35 เท่านั้น พอเลย 35 มาก็สบายแล้วฮะ เก็บเวลชิวๆเลย ยิ่งใครมี game pass คูณ 2 นี่ยิ่งไวกว่านี้อีก อันนี้ที่ผมมาแนะนำก็คือสำหรับคนที่ไม่มี game pass คูณ 2 นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการเก็บเลเวลอ่ะทิ้งท้ายเก็บความรู้นิดหน่อยนะครับ เกมนี้เราไม่สามารถฟาร์มมอนที่เลเวลสูงกว่าเราได้นะ ก็คืออย่างตัวเนี้ยผมเลเวล1ใช่ไหม ถ้าเกิดผมเอาตัวเลเวล1ไปตีตัวเลเวล5อย่างตัวเนี้ย มันจะได้ EXP hit ละ 1 เท่านั้นนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมผม ได้แค่ฮิตละ 1 เท่านั้นนะ เราจะไม่สามารถแบบได้ฮิตได้ EXP เต็มจำนวนอ่ะ มันจะหักไปครับผม แล้วก็เราจะสามารถฟาร์มมอนที่เลเวลน้อยกว่าเราได้ต่ำกว่าเราสูงสุด 6 เวล ก็คือถ้าสมมติว่าเราเลเวล10 ใช่ไหม เราจะฟาร์มมอนได้ตั้งแต่เลเวล4 ขึ้นมา ถ้าเราฟาร์มมอนที่เลเวลต่ำกว่า 4 เราจะได้ EXP hit ละ 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ฟาร์มตามที่ผมบอกไปเลยครับผม ก็คืออยู่เนี้ยถึง 7 ไปถึงตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ถ้าเกิดทำตามผม ต่อให้เกียร์เป็นเกียร์เริ่มต้นเลย แบบใช้แค่ทรงผมของ Decade เนี่ยผมทรงผม Decade อันนี้เป็นเกียร์ไฟ เป็น Fire Totem Fire Totem อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับผม เป็น Fire Totem เราก็จะสามารถฟาร์มมอนไอฟาร์ม XP ตั้งแต่เลเวล1ถึง80 ได้ภายในการันตีเลยว่าภายใน 2 ชั่วโมงครับผม ถ้าแบบไม่มีใครแย่งฟาร์มเวลนะ แล้วทำตามที่ผมบอกอะภายใน 2 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเรามีเกียร์ time เว้นเนี่ยกับของแต่งอื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆอะก็ภายใน 1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการเก็บเลเวลตั้งแต่1ถึง80 แบบง่ายๆ แล้วก็ไวๆ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ